ในอนาคตคุณจะได้บัลลงดอร์อย่างแน่นอนนะครับโอ้โหล่าสุดหลุยส์ เอ็นริเก้มั่นใจนะครับว่าประธานเอ็มบัปเป้มีบัลลงดอร์ประดับหิ้งอย่างแน่นอนในอนาคตหลุยส์ เอ็นริเก้กุนซือของเปเชมั่นใจว่าในอนาคตคลียันเอ็มบัปเป้จะสามารถคว้าบัลลงดอร์มาครองได้อย่างแน่นอนเราต้องบอกว่ากองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีอย่างเอ็มบัปเป้ได้แค่เข้าใกล้ตำแหน่งบอลทองคำในปีนี้นะครับโดยเข้าป้ายเป็นอันดับสามตามหลังลีโอเนลเมสซี่ซึ่งคว้ารางวัลบัลลงดอร์เป็นสมัยที่แปดของตัวเองรวมถึงเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์คว้าอันดับสองส่วนในอันดับห้าปีหลังสุดเนี่ยเอ็มบัปเป้ติดหนึ่งในสิบทุกครั้งครับแต่ว่าเอ็มบัปเป้มีเป้าหมายในการคว้าตำแหน่งบัลลงดอร์ให้ได้ในอนาคตแล้วเมื่อนำเรื่องนี้ไปสอบถามหลุยส์ เอ็นริเก้กุนซือของเปเชในการแถลงข่าวก่อนเกมลีกเอิงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับหลุยส์ เอ็นริเก้เชื่อว่าในอนาคตเอ็มบัปเป้จะได้บัลลงดอร์ไปครองอย่างแน่นอนมาฟังสิ่งที่หลุยส์ เอ็นริเก้ได้พูดหน่อยเขาบอกว่าเอาเป็นที่แน่ชัดว่าการคว้าบัลลงดอร์ต้องรวมไปถึงผลงานส่วนตัวซึ่งสิ่งนั้นเอ็มบัปเป้ทำได้อยู่เสมอแต่คุณต้องได้แชมป์มาครองเหมือนกันทั้งกับทีมชาติแล้วก็สโมสรแต่ผมไม่เคยสงสัยเกี่ยวกับระดับฝีเท้าของเอ็มบัปเป้เลยผมไม่สงสัยเลยว่าเขาจะได้บัลลงดอร์มาครองได้หลายครั้งแน่ๆอย่างแน่นอนเลยในอนาคตนะโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่หลุยส์ เอ็นริเก้ได้อวยเอ็มบัปเป้ว่าในอนาคตไม่ต้องกลัวเดี๋ยวคุณก็จะได้บัลลงดอร์มาครองประดับหิ้งหลายหลายลูกแน่นอนไม่ต้องกลัวนะในอนาคตเอ็มบัปเป้เองรอรุ้นได้เลยนะครับอืมนั่นแหละครับก็ต้องมาตามครับจะเป็นขนาดไหนกันเชียวครับถ้าเอ็มบัปเป้จะได้บัลลงดอร์สักครั้งหนึ่งนะครับมันไม่ยากเดี๋ยวจัดไป